ทุกคนความที่เขาไม่ได้เจอกันตั้งวันหนึ่งอะเนาะมันก็เลย feel แบบเนี้ย โคตรน่ารักเลยแล้วก็แบบ ไม่ว่าจะเต้นจะอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนน่ารักมากบอกเลยว่าคอนวันนี้ ต้องดูทุกช็อตนะทุกคนบอกเลย โคตรน่ารักไม่ได้เจอกันนานไงคิดถึงกันแหละอืม คือใดๆแล้วคนโก้ดีดมากไม่ใช่แต่นุกดีดนะปายก็ดีดดีดทั้งสองคนเลยแล้วแบบว่า เอ็นดู เลียนแบบเลสซิ่งนุกเลียนแบบเลสซิ่ง <laughs> ดูทำหน้า คือใดๆแล้วตามใจกันเก่งมากทุกคนคนโก้ดีดมากไม่รู้โดนตัวไหนมาอืมไม่รู้โดนตัวไหนมานางดีดจริงๆ แล้วก็แบบ ไปไปมามาก็ดีดทั้งสองคนแหละแต่คนโก้ดีดกว่า อืมคนโก้ดีดกว่าแล้วก็แบบ พร้อมตามใจกันน่ะอืมพร้อมตามกันน่ะ คือแบบคอนวันนี้ก็จะสไตล์พูดซะส่วนมากเหมือนเดิม โคตรน่ารักเลย
ลิตรละเท่าไหร่อ่ะ
เออเลสซิ่งมันทำน่ารักอยู่นะไอ้ทำเหมือนเจ็บคอเหมือนปวดคออะไรสักอย่างเนี่ย
เหมือนกัน
อ๋อ
กูแกะมาอยู่
อะยังไงครับ
ลิตรละเท่าไหร่อ่ะ มันร้องไงมาไอ้ลิตรละเท่าไหร่ ยี่สิบบาท สองศูนย์ซาว แมนยูกูโดนยิงอีกแล้ว ช้ำใจ เฮ้ยไอ้น็อตลิตรละเท่าไหร่มาลองเลยกับวะ อะไรนะ <laughs> เอามาดูยังก่อน
อ่า
เอาเบนซินมาเต็มถังเนาะ
แม่นด้วยวะ เอาร้องให้กูหน่อยเอามันเอาเบนซินมาเต็มถังเนาะลิตรละเท่าไหร่อ่ะ
เอา จึ๊ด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 
และสิ่งมันเห็นมันสีบอกเนี่ย
เอาเอาตึกตึก
ลิตรละเท่าไหร่อ่ะ
เอาเบนซินมาเต็มถังน้อง ลิตรละเท่าไหร่อ่ะ เอาเบนซินมาเต็มถังจ้า
ได้เดี๋ยว
กูบอกเอา
กูว่าพวกแมนมาเดี๋ยวกูถามมาก่อน
ลิตรละเท่าไหร่
มันร้องไงนะ
เบนซินอะไร
ไอ้ลิตรละเท่าไหร่ลิตรละเท่าไหร่ไหม
ไอ้น็อต
ฮะ มันร้องไง มันร้องไง รู้อยู่มันมันร้องยังไงไอ้ที่พี่คนผิวสีเขาร้องอ่ะ ลิตรลิตรเท่าไหร่ จำได้แค่อันเดียว
no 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 คืออะไร
ไอ้ดู No way to go I don't know. No way.
เออ
I don't know. No, hey ho. No way to no no no. Hey ho. เล่นเท่าไหร่อ่ะ อ่ะถามนี่เพื่อน
No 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 no
เอามันก็ไปเพลงหนึ่ง ไปอีกเพลงหนึ่งเลยนี่
เล่นเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะซินมันก็จะกบจิก
เดียวไปเด้ อาทิตย์กันนะ no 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 no
ลิตรเท่าไหร่ตอนไหนจะมา
เออลืม มันก็ก็หาปล่องขึ้นอยู่อะ
เห็นเขาเห็นเห็นหลานเฮ็ดมันก็น่ารัก
แล้ว แล้วตกลงว่า เพลงร้องถึงไหนครับ อ่ะ
ขืนเพลงไม่หลด
เพลงไม่หลด